คนรากหญ้าลืมตาอ้าปากได้ อย่างน้อยผมเอง สมัยต้มยำกุ้งผมหมดเนื้อหมดตัว พอนายกทักษิณขึ้นมาทำให้ผมฟื้นตัวได้ นั่นคือบุญคุณอันใหญ่หลวง ส่วนตัวเขาไม่ได้จ้างผมที่ผมตบคุณ ผมไปในลักษณะจิตใต้สำนึกการมีคุณธรรมประจำใจเท่านั้นที่ผมไปตบคุณ ผมจึงเรียนให้ทราบ แต่ส่วนใครคุณจะรักแลมโบ้ คุณเกลียดผม คุณเกลียดได้ผมไม่ว่า แต่คุณอย่าท้าคนอย่างผมนะครับ ผมไม่ได้ท้าใครในประเทศนี้ แต่ถ้าต้องการให้เจอกันหน้าหน้า เจอกันตัวตัวคุยกันด้วยเหตุและผล นี่คือช่องศักดินาเสื้อแดง ทั้งบูและบุญ พูดดีมาเราดีตอบ มีมิตรไมตรีรักเราเรารัก อยากมีเรื่องเราให้เรื่อง จึงแจ้งไปยังผู้อวยในลัมโบ้ด้วยนะครับ ผมไม่เคยหวั่นไหวในเหตุการณ์สิ่งใดที่ผมทำ ผมคิดว่าผมทำถูกเพื่อคนหมู่มากผมทำ ผมไม่แคร์ใครทั้งสิ้น ผมไม่มีกิน ผมก็ขอพี่น้องประชาชนคนละเล็กคนละน้อย ผมไม่มีค่าเทอมให้ลูกสาวผม ผมก็ไลฟ์สดขอจากน้ำใจพี่น้องประชาชนจริงๆ ผมไม่ได้โกหกตอแหล ผมมีกินผมก็บอก ผมไม่ขอแล้วครับ ผมมีกินแล้วครับ ผมจะเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ จึงเรียนให้แฟนเพจ ผู้ที่เข้ามาชมผมประจำและผู้ที่เห็นต่างผม หรือคิดจะโต้ตอบผมในแบบนักเลง ผมก็พร้อมจะนักเลงคืน ในลักษณะนั้น กลุ่มสลิมที่อวยนายประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าไปเข้าช่องของกระเทยแม่ลูกอ่อน ท่านเข้าในช่องศักดินาเสื้อแดง แล้วไลฟ์สดของแอดนุ้ย ให้แอดนุ้ยตอบปัญหาให้ท่านเองนะครับ ตอบปัญหาให้ท่านเองนะครับ หรือท่านต้องการคุยกับผม ก็เข้ามาตอนผมไลฟ์สดได้ ผมยินดีนะครับ ผมไม่ได้ท้า แต่ผมเป็นคนจริงจังกับความถูกต้อง จึงเรียนมาให้พี่น้องประชาชนรับทราบ วันนี้ก็ใช้เวลา ยาวพอประมาณนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 4 จุด มีศาลอาญาพระนครใต้ แถวบางรัก 9 โมงเช้านะครับ แล้วก็ศาลรัชดา ก็มี 9 โมงเช้าและช่วงบ่ายโมง แล้วก็มีศาลแขวงดุสิต และมีอีกที่หนึ่งผมจำไม่ได้ทั้งหมด 4 ที่นะวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณลุงดอนที่โทรมาส่งข่าว เกี่ยวกับกิจกรรมในลักษณะไปทำข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าวันนี้มีเหตุการณ์ตรงไหนคดีความอะไรนะครับ ตอนนี้แอดมินนุ้ยก็ไลฟ์สดอยู่ที่หน้าสำนักงานศาลอาญารัชดาอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ให้แฟนเพจช่วงสายๆพอผมไลฟ์สดแล้วท่านก็สามารถเข้าไปดูที่แอดมินนุ้ยของช่องศักดินาเสื้อแดงได้ว่ามันมีอะไรคืบหน้าบ้างมีอย่างไรบ้างนะครับ จึงเรียนมาให้ท่านได้ทราบ ก็อย่าลืมพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าถึง 12:30 น.ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา สี่แยกคอกวัวนะครับ มีการปราศัยหรือมีการประชุมนะครับ เกี่ยวกับหัวลำโพง เกี่ยวกับหัวลำโพงว่าวันที่ 23 ธันวานี้จะทำการ